ไปนะครับนะครับ
ใบเลยค่ะใบเลยค่ะ
นะครับ ยังครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ถามคำถามเลยฮะเนี่ยนะครับเริ่มจากศูนย์ start from อะไรครับ start from ตืดคืออะไรที่แปลว่าเริ่มจากศูนย์ครับ
Zero
แม่ถ้า zero มันคงจะไม่ได้เป็นเกม idiom สิครับถูกไหมครับ มันจะต้องมีอะไรบางอย่าง start from อะไรนะครับนะ start from อะไรเนี่ยนะครับคือเริ่มจากศูนย์นั่นเอง
อันนี้คือใบอยู่ใช่ไหม
ผมไม่ไม่ผมไม่รู้
ไม่ อ๋อนี่ใบอยู่
ผมไม่รู้ฮะนะฮะคือ
คัน
เอ๊ะที่นี่ไม่ได้ทำความสะอาดเก้าอี้มาเปล่าวะแม่งเชื้อโรคเยอะเปล่าวะ
แต่แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษ
คันภาษาอังกฤษว่าอะไร
อ่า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 อันนี้อะไรทำอะไรอยู่เป็นดีเจ
Scratch scratch
อ่ะฮะ ครับคุณอย่าให้ผมทำนานนะฮะตอบได้เลยครับ
Start from scratch.
start from scratch ถูกต้องนะครับ start from scratch ก็จะแปลว่าเริ่มจากศูนย์เพราะ scratch ก็จะแปลว่าเกาเนี่ยมันแปลว่าเหมือนกับมีแต่แค่รอยขีดข่วนไม่มีอะไรเลยคือแบบเริ่มจากศูนย์นั่นเองครับเราจะได้ยินบ่อยอย่างเช่นนักธุรกิจนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องเริ่มจากศูนย์นะอย่างเช่นเขาเริ่มนะฮะชีวิตการเป็นเศรษฐีพันล้านของเขาจากเงินหนึ่ง หนึ่งบาทหรือศูนย์ไม่มีตังค์อ่ะนะครับก็คือ start from scratch นั่นเองนะครับ start from scratch.